สวัสดีครับมาเจอกับเกมที่ 6 นะครับ ตอนนี้สกอร์เรา3-2 2 อยู่ เอาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ โทษที ตอนนี้เรามาเจอกับ hunter นะครับ ครั้งแรกเลยที่เราเล่น Arena ครับเขาลง Murloc ครับ จะเป็น deck Murloc หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เรามาดูกันดีกว่า 2 mana เราไม่รีบใช้เราลง
You shall not pass.
taunt มาก่อน แล้วก็ heal คืน turn ต่อไปลง ก็ยังไม่รีบอยู่ดี โห มันยิงเข้า life โดยตรง 2 mana
Is someone injured?
คลิลิกแล้วกันครับ เขาจะตีทะลุ น่าก็น่าจะต้องตีเราตาย แล้วเราก็ตีตัวคืน แล้วเราก็ฮิว ได้จั่วการ์ดด้วยครับ แน่ hunter นี่ยิงจัง ลดไป4แล้ว หมดแล้วมานะ ข้ามมา เดี๋ยวเรา
Right away.
ฆ่าทิ้ง แล้วก็ฮิวเอาจั่วการ์ด แล้วก็ลงบัตรเซล
X marks the spot.
โอเค work work ได้เปรียบเรื่อง minion ละครับ การ์ดบนมือก็ได้เปรียบ ได้จั่วเป็น1 hunter มีอะไร มีกับดักเยอะ แล้วก็มีอะไร Multi-Shot โอ้โห Alarm Obot ต้องรีบฆ่า ไม่งั้นมา Alarm Obot นี่คือจะในเมื่อต้น turn หน้ามันจะสลับ เอา minion บนมือคู่ต่อสู้มาลงได้เลย ถ้าแบบ เอาพวกโหดๆมังกรเทพอะไรอย่างนี้ลงมาแล้วก็เงิบเลย เราต้องรีบ ฆ่าทิ้งครับ
Right away. Right away.
Die, landlubber!
ฆ่าทิ้งให้ไวที่สุด แล้วก็4 mana Life Spawn แล้วก็ จบ turn ครับ turn หน้าแล้วก็ ได้เปรียบเห็นถ้า Multi-Shot จริง 3 2 ตัว ก็ตาย2โอ้ยังไงก็ได้เปรียบ เดี๋ยวเราได้การ์ดจั่ว2ใบด้วย จั่ว2ใบจากของกองคู่ต่อสู้ โอเค ยิงมา2เดี๋ยวเราก็ฮิวคืน2แล้วไงได้จั่วด้วย ขอบคุณเลยขอบคุณ กลับมาเท่าเดิม แล้วก็ ลงคอปบ้า ตีแหลก
Right away.
Die, landlubber!
อาบ อาบ Hunter ยิงอะไรมาแล้วก็ฮิว บนมือแทบไม่ได้ใช้เลย โอ้ เดี๋ยวลง shield barrier ดีกว่า ให้มันมาตี monster เราไม่ได้ ไม่ต้องหรอก Shadow Word Pain ก็พอ ก็
Right away.
ตีแหลก
Die, landlubber!
มันก็ก๊อปการ์ด คู่ต่อสู้มาบนมือครับ เราได้อะไรมา ได้ฮิว
Someone call for the doctor.
กับ
Job's done.
Starving Wizard 2 mana 2/2เมื่อเล่นบีทจั่วการ์ด โอเค ชนะชิวๆเลยเนี่ย turn หน้าทำอีก3 7 11ครับ
Here comes the pain.
ก็ไม่ทันอยู่ดี ลงมาทำไม 7 mana โอ้ชนะแล้ว เบิ้ลเลือด 8-8 ครับ ตีตรง
Die, landlubber!
เป็นเกมที่ไวมาก ไม่สูสีเลยแม้แต่นิดเดียวครับ โอ้โห hunter เสร็จ please เสร็จ please สกอร์ตอนนี้เราก็จะกลายเป็น ชนะ 4 แพ้ 2 ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ